กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนกายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกามื้อนี้น้องบ่าวแสนก็เดินทางมาที่บ้านดงนาขามเนาะเมืองอาสาพังทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะกามื้อนี้บ่าวแสนก็ได้เอาเครื่องที่อ่ายาคูเนาะอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ได้อ่าฝากเครื่องไม้บ่าวแสนจำนวนสองแก๊สพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะกามื้อนี้เฮาก็มากับอันบ่าวต้าบ่าวจิตเพิ่นพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย
โดยเนาะกา
โดย
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออก็ต้องการคือเก่าเนาะเพราะว่าอันให้บ่จิตบ่ต้าเพิ่นเนาะอันถือเครื่องซอยมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย เจ้าเจ้าเพราะว่าเครื่องนี่ก็
ของมีหยังบ่เซน
แบบหลายพอสมควรอยู่นะ
ก็ยังบ่ฮู้เนาะก็ยังบ่ฮู้ว่ามีหยังนำแน่พ่อพี่น้อง
ยังบ่ฮู้
บ่แซนก็ยังบ่จกบ่
เอ้ย ยังบ่ได้จกยังบ่ได้แกะเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยังบ่ได้แกะเนาะ
แม่น
แต่บ่ต้าลอยก่อนแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ถ้าไปรุ่นนำกันเนาะ
<laughs> การลุ้นนำกันพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิมีหยังนำแน่เนาะ
โดย ถ้าไปรุ่นนำกัน
คือยังบ่ทันฮู้พี่น้อง
ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณเนาะยาครูอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ฝากเครื่องมาให้ครับอ่าน้องหลาน้อยเพิ่นเนาะต้องขอขอบคุณขอบใจหลายหลายเด้อเนาะก็โอเคเนาะพอพี่น้องเนาะจะได้ก็ไปติดตามเราชมกันเนาะว่าสิมีหยังเนาะ
โดย
ในนี้นะโอเคเนาะ
โดย โดยเจ้าเจ้า
ไปเบิ่งชมกันเลยเนาะ
เจ้า
โดยโดย
ก็โอเคเนาะพอพี่น้องเฮาก็จะได้ย่ออ่าขึ้นไปก่อนเนาะวันนี้ให้บ่จิตเพิ่นย่อพอพี่น้องเฮาก็สิยกเครื่องไปก่อนเนาะให้บ่จิตเพิ่น
โดย โอ้จากฮู้เด้เนาะพ่อพี่น้องว่าทางในเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
รุ่นรุ่นรุ่นเนาะรุ่นน้ำกันพอพี่น้องเอ้ยว่ามีหยังเนาะบ่ต้าประเทศไปสั่งเด้อเด้อเนาะโอ้ฮะนั่งหยังบ่ตา
มาสู่ๆพ่อตาโอ้ย
บ่ต้องจมบ่ตา
น้องจุ่ม
แม่นแม่นแม่น
คือบ่หัวกระไดสิบ่ฮักว่าน้อยแท้นี่
โอ้น้อยแต่ว่าแข็งได้
เอ้าบ่ตาแล้ววะ
ไม่แข็งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ <laughs>
โดยโดย
เบิ่งแม่เด้เพิ่นสิเอาลูกเขยมาเฮ็ดไม่เนาะพ่อพี่น้อง
โดยโดยสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
โดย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 คือน้องพ่อพี่น้องคือสี่
อึ๊บ
อีกสามปีบ่
โอ้โอ้ไปใส่ตกเรือน
โอ้ยยังอีกสามปีเพิ่นว่า
สบายดี โดยสบายดีเด้อสบายดีโดยเอ้น้องพอพี่น้องตอนนี้มาแสงก็ได้อ่าทางบจิตวาต้าเพิ่นก็ได้ยกเครื่องมาขึ้นมาทั้งเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกาก็นึกต้องกราบขอบคุณขอบคุณอันอ่ายาครูอยู่ฝั่งไทยก่อนเนาะกาเฮาก็สิมาลุ้นนํกันพ่อพี่น้องเนาะว่าสิมีหยังนำแน่เนาะกาก่อนอื่นก็ต้องให้ทางอันแม่อ่าขอบคุณขอบคุณเพิ่นได้ไหมเด้อ
โดย
โอ้ยขอกราบขอบบุญขอบคุณเนาะทางยาคูเนาะเพิ่นที่เพิ่น
โอ้
โดย
ใจบุญซอยขน้อยเนาะขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะบ่มีโรคภัยไข้เจ็บ ขอขอบใจ
โดยเนาะดีใจบ่แม่มื้อนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะกะมื้อนี้ทางบ่แสนก็ได้ซื้ออ่า
โดยเนาะ
มื้อนี้จะว่าอยากหยังล่ะ ฮะ
ปลาหมึก
อยากปลาหมึกบ่
ปลาหมึกได้กินปลาหมึกแล้ว
แม่นกับมื้อนี้ทางบ่แสนก็ซื้ออ่าผักมาพร้อมเนาะเอ่ออย่าเพิ่นบ่มีไส้พ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเสียง
ปลาหมึกนี่อ่าสองโลเนาะที่บ่แสนซื้อมาให้กับน้องหลานน้อยเพิ่นกินในมื้อนี้เนาะดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ <laughs> ต้มหม้อจังซั่นน่ะ
โมยา
บ่เฮายาบ่โอ้โดยโดย ก็ได้กินเพิ่นก็จะได้กินปลาหมึกแล้ววันนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะดีใจน้ำน้องเพิ่น
เนาะ แม่นเพราะว่ามื้อนั้นน่ะเพิ่นอยากกินปลาหมึกว่าซั่นเนาะ
โดยโอ้
วันนี้เฮาก็ได้ได้ซื้อมาให้กับน้องเพิ่นแล้วเนาะแล้วก็กุ้งพ่อพี่น้องเอ้ยกุ้งน่ะทางอันอ่าน้องเพิ่นกินบ่ได้ว่าซั่นเนาะก็เลยอัน
โดย โอ้กินกุ้งบ่ได้บ่บ่แซ่
แม่นแม่นก็เลยบ่ได้อัน อ่าซื้อมาให้เนาะเพราะว่าเพิ่นน้องหลาเพิ่นแพ้กุ้งนั่นนะ โดย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ให้ทางอันอ่า
เบิ่งไป
เพิ่นเนาะแกะกล่องเบิ่งมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหยังนำแน่เนาะไอ้ผู้นี้ไผใช่นี่ว่าแต่ใช้เห็น
หลานเอามาในบ้านพี่ลูกพี่น้อง
หลาน อ๋อเมื่อกี้จะมาจากไสล่ะ
มาแต่สักคู่
มาแต่สาโคม อ๋อมาแต่สาโคมพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยพ่อพี่น้อง
ว่าได้จะเป็นคนลงมือเองบ่กันนี่
แม่เป็นคนลงมือเองเนาะพ่อพี่น้อง
อ้าวว่าได้ <laughs> ธรรมดามาใช่
มีดมาอย่างดี
โอ้เนาะ
เนาะว่าตาก็ถือมีดที่กับบ่แม่นที่ว่าอ่าเฮ็ดเป็นตาย้านแล้วพ่อพี่น้องที่ว่าปาดเอากองเนาะโอ้ยเป็นคนดีเด้อพ่อพี่น้องว่าตานี่ก็
เพื่อนเพิ่นก็แคบพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นว่าบัดขึ้นมาหลายคนสิโดดแหย่กันอยู่เนาะ
เอาแม่ โดย
โอ้ยเนาะนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็จุพ่อก็จุ่มใส่อ่าสามกล้องเลยเนาะมื้อนี้เพราะว่าแบบอ่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะได้เบิ่งได้ชมนำกันนะว่าแม่นอีหยัง
สามกล้องเลย แม่นต่างคนต่างอยากรุ่นเนาะ
โดย แม่นถ้าสิให้อ่าบ่าวแสนเพิ่นทายผู้เดียวบัดอ่ะก็บ่ฮู้แม่เพิ่นนี่แม่นเป็นจังไดนะดีใจบ่นะแต่ขนาดบ่ทันเปิดนี่ก็ดีใจบ่แม่
รุ่นรุ่นเนาะกันเนาะ โดย
ดีใจ
<laughs>
โอ้ดีใจดีใจบ่บ่นั่นก็
แล้ว
เบิ่งคักแล้วพ่อแม่พี่น้องต้องดีใจเนาะยิ้มแต่ขนาดบ่ต่างดีใจ เนาะก็โอเคซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นแม่นเนาะ โอเคเดี๋ยวเริ่มจากกล้องไหนก่อนมาตา
เบิ่ง กล้องนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโดย
เออ
ปาดได้ไหมเอ้ย เนาะ
<laughs> ปาดกล้องได้มาตาให้ปาดกล้องไหน
เออ เออ มาได้ได้บ่ห้ามเบิ่งเนาะ ระวังแน่เนาะพี่น้องตึ้มขึ้นมานี่โอ้เนาะ
โอ้ยเนาะ สิมีอย่างนี้อยู่ไหนเนาะรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่
โอ้ย
ถ้าว่าแบบอ่าอันนี้ก็ปั่นได้เด้อ
หยอกหยอกได้เลยหยอกเนาะ
ปั่นได้ได้
<laughs> ว่าตานี่ใส่ที่อยากแก้กล้องเองมวยอยากอยากไล่ในกล้องนี่เนาะโอ้
คักๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นเนาะบ่ต้ากะเบิ่งเบิ่ง ถือว่าอ่าทุกคนนี่ก็ต้องลุ้นนำบ่ต้าเนาะว่า
แม่นแม่นเพราะว่าทางบ่แซงก็
แม่นอีหยังนะ
บ่ฮู้คือกันน่ะนะว่าเพิ่นส่งหยังมาเนาะ
โดย
มาฮอดเฮือนตั้งแต่หลายมื้อแล้วแต่ว่าตายแต่ว่ายังบ่แซงบ่ทันเอามาให้เพิ่น
โดย อึ๊บ เพิ่นเพิ่นก็ติดหลายรอบเลยเนาะเพื่อความแน่นหนานะ
แม่นแม่น
โอ้
การสภาพก็ยังคือยังแบบเก่าแหละเนาะ
โดย อ่ะ โอ้โอ้โอ้ติดมือผมเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้เนาะคากะลีเอาแล้วบาดนี้
เฮ้ย
เตรียมตัวไว้พี่น้องบ่ต้าไล่ๆไว้พี่น้องเอ้ย
ยังมาตา เอายังเนาะบาดนี่
อ๋อไล่ๆบ่เสน
เฮ้ย
คือว่าเพิ่นส่งมาไล่มาจังเนาะ
มาลาย ปฏิส่งมายังมาลายเนาะอันนี้
เอายันว่าแบบอ่าซีนเนาะพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ยอึ๊บ
เอาหยอกกันเนาะมาตาเนาะ
เต้นเต้นเต้น
โอ
โอ้้ลายของตัวย
ใจ ป้าพ่อแม่พี่
เป็นชงเชื่อเนาะ
บาต้าคิดว่าสิได้อันกระโปรงแน่นอนมื้อนี้
น้องเลย <laughs> มาตาได้กับพวกแน่นอนเลยมื้อนี้
เนาะโอ้ย
อ๋อ
โอ้ยเป็นหยังบาดนี้กล้องพ่อแม่พี่น้อง
โอ้เป็นอย่างเด้บาทนี่
มีกล้องอีกพี่น้องเลย
ไอ้โพนจังเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
โพนจ้ะ อึ๊บ
ลุ้นไปนำกันเลยเนาะ
อื
เด้อเด้อเด้อหน้าตาเด้อฮึม
ม โอ้
เอา
มีอย่างมีอย่างเด้เนาะคือมี
ต่อไปให้เจ้าของเพิ่นจับเปิดเองบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาลองเบิ่ง
แม่นหาเบิ่งอยู่แม่มีอย่างเนาะอยู่นี่
เนาะ บาต้าก็ขอก่อนขอหยิบเบิ่งก่อนเผื่อความมั่นใจเอาเอาลงมือเลยไหมลงมือเลยไหม โอ
<laughs> โอ
กล้องยัง้ไง
้
ส่งเสื้อ
กล้องยัง
กองเสื้อเบิ่งอยู่ล่ะ
ไปเลยเนาะเอาให้ทางน้องเพิ่นเบิ่งน้ำกัน
โอ
พ่อแม่พี่น้อง้
มีกองอีกอันนี้
ฮึบ แม่นอีหยัง
กล้องยังไง
มันยังได้บาทนี่
บาดนี้ แทนแทน
แทน
เรนโหสุดกีฬาพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
โอ้
โอ้เนาะลายพอสมควรเนาะพอไปน้องเอ้ย
อ๋อ คักคักคัก
อ๋อมันจะสุดเนาะ
แม่นยังไป โอ้จะสู้แม่พี่น้อง โดยโดย
นี่คือ
โดยเฮากับพอฮู้แล้วว่ากล่องนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันยังล่ะเลย
อึ๊บ
ยังไง
โอ้เป็นเครื่อง
อย่าซาโห
อย่าสะหัว
ยาซักหัวพ่อแม่พี่น้อง้
โอ เป็น
โดยนี่เป็นแพ็บ
ลายได้พอพี่น้อง
โอ้เป็นแพ็บเป็นเครื่องใช้พ่อแม่พี่น้องนี่
อ๋อ
แต่ที่เรือกะสิบ่พาจกมาเนาะเพราะเป็นเสื้อผ้านะ
แม่นแม่นเฮาฮู้พอฮู้ได้เนาะ
โดย โดยรุ่นกล้องต่อไปพ่อแม่พี่น้อง
รุ่นกองต่อไปเนาะเฮาก็เก็บไว้คือเก่า
โดยอ่ะ กล้อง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 นี่ตูดมาไว้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ เอาเนาะตัวนี้เฮาฮู้แล้ว
อึ๊บ เออฮู้แล้ว
ว่าตูดว่าตาว่าตูดยังตูด
ตูดกะ
<laughs> ตูดว่ะติ
คืออันยกมาพ่อแม่พี่น้องเลย
ยกง่ายเนาะยกง่าย
แม่นยกง่ายอึ๊บ
ยับตัวนี้ว่ะนี่
มันอย่างนี้เนาะคนนี้กัน
ยอมเบิ่งตัวนี้
เอาไปเว้นข้างนั้นแบบมันมืดอยู่
อึ๊บ
โอ้ยันมีดเด้บ่ตา
โอ้ยเนาะบาต้าก็ระมัดระวังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำมันวางบ่
อ๋อ อึ๊บ
ระวังนะบ่ตาย
โดยอันนี้
แต่น้อยยังจะรอลุ้นอยู่
แบบ แต่ละกล้องนี่กับแบบเนาะนักนักสมควรเนาะบ่แซน
อันนี้เพิ่นผ่านมาประมาณ อ่า
จัก
สี่ห้ามื้อแหละว่าได้
โอ้จะฮอดได้
แม่นสี่ห้ามื้อจังฮอด้
โอ
ก็บ่โดนปานใดเนาะ
ทางมาแต่ทางไหนบ่เนี่ยแต่ไทย
เพิ่น
อี
มาแต่ไทยพุ่น
โอ้
เฮ้ย แม่พี่น้อง
หืม
ยับตัวนี้มีหยังเด้
นี่ อ๋อ
โอ้มีกาแฟพร้อมบ่น่ะ
เฮ้ย
แทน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 
เฮ้ย
โอ้
โอ
พอ้พี่น้องมีหยังมียาอีก
ยาดี
หรือว่าจะมีเงินบ่มจักพ่อแม่พี่น้อง้
โอ
หาเปิดเบิ่ง
นี่เนาะ
ยา
กระแตกง่ายเลยพี่น้องเว้ย
ยาดีวัดเนาะ
กระเตบไม่กระเตบบ่ได้
โอ้
กระเป๋า กระแตกก็คือกระเป๋า
นะเข้า
โอ้
โอ
เนาะพี่น้องเนาะ
โอ
้
คือว่าว่าจิต
้เนาะ
บ่แล้ว
เอา
เออ
เอามาให้บ่ตาซื่อ
เออเอาหรือว่าเอาเอาไอ้น้องเพิ่นพายมันก่อน
ๆ
ให้
นะ
แม่น
ว่าตานี่เนาะ
อ้างอ้างอ้าง
ก็ให้น้องเพิ่นบ่ได้
อ้างเพิ่นเบิ่งอยู่หั่น
แม่น
โอ
โดย้
นี่น้องพ่อพี่น้อง
นั่นก็คือผู้นี้เนาะพ่อ
โอ
เยี่ยมเนาะพี่น้อง
พี่น้อง้
เนาะเพิ่นใส่เข้าไปคือรถเนาะว่าตาเนาะเอ้ย
แม่นบ่ต้าแม่น
เป็นไง
ว่าชิดเนาะ จะว่าไปยิงนี่เนาะ
ดี ดีใจบ่ดีใจบ่นี่
โอ้
ใช่ไหมลอง
มีสายพร้อมบ่
โดย
เบิ่งอีกบ่ลองลอง
เอาเอาให้เอาให้เพิ่นจับเบิ่งเองบัดนี้พ่อพี่น้องเนาะ
อ๋อเบิ่งอีกเนาะแม่เนาะเบิ่งอยู่เพิ่นเบิ่งดู
โดยโดยเบิ่งอยู่หั่น
โอ้มีฮอดสองงานพุ่นเนาะ
อ๋อ โดยผู้ใดเด้สิมักสีแดงบาดนี้เอ้า
อ๋อเนาะก็ถือว่า ถือว่า
มีหยังแน่บาดนี้
ติดแผล
ปึ๊บ โอ้โอ้ดีใจน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
โอ้หลายกล้องได้พอพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
โอ้
ยา
โอ้เป็นยา
อย่าเนาะโอ้
ถือว่าแบบอุ้ย
โห
ปึ๊บ
มีซ่อนอีกพอพี่น้องเอ้ย
โอ้คิดว่าสิแบบอ่ามีผู้บ่าวผากใส่กล่องมานะบ่ไปน้องโอ้ยรุ่นอยู่อ่ะโอ้ย
โอ้ ตายเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้อง
สิฟัน
นี่โอ้บ่ตากล้องนี่หลายเด้บ่ตา
มาทั้งนั้น
นี่
อ๋อพูดพูด
เป็นสิพันบ่ตาจะได้บ่นี่
โอ้ยก็อยากได้เลยเนาะ
เอ้ยบ่ตาบ่ต้องเอาหรอกเด้อ
เออ อันอันกระแป้งบ่นั่นน่ะขวดเล็กน่ะมาให้เบิ่งมา อันนั้นน่ะเออเออ
อะไร
หน
บ่เคยเห็นบู่แม่พี่น้องจิต
กางูได้อ่ะ
เนาะเบาเบาจิตเคยใช้บ่นี่
บ่เคยพี่น้องบ่เคย้
โอ เป็นแปรงสีฟันยาสีฟัน
ไม่ยังว่า
นี่บ่เสียเพิ่นว่า
พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช้ได้เป็นยังว่าฮ้อนอยู่เด้นี่
แล้วก็ สบู่เนาะ
ก็บ่ฮู้เนาะตัวนี้
โอ้หลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอออะแสดงว่าอันที่ ที่บ้านเนาะที่บ้านบาวต้าหรือว่าที่ประเทศบาวต้าอาจจะมีแต่บาวต้าบ่เคยซื้อใช้เนาะรุ่นที่เนาะว่าจิต
โอ้ยหอมดีเลยพ่อตา
หอมบ่โอ
แม่นหอมเย็น้ บ่ใช่เคยใช้อยู่แบบนี้นะ
โอ้คิดว่าขวดแบบอ่าในหมักแตงที่นะ
โอ้
เนาะ
ว่าเอาชื่อจัดคือว่า
บ่ก็บ่เคยใช้อีหลีเด้อพี่น้องเนาะ
อ๋อนึกว่าพ่อตาว่าเอาเนาะ
มายังอันนั้นน่ะมาดิ
แผลนะ
โอ้ติดแผล
พัตเตอร์ติดแพ
โอ้ติดให้ในกว่าอันนี้ก็กำลังเป็นบาดแผลกันเออเอาน้องเพิ่นก็เป็นบาดแผลอีหลีเด้อพี่น้อง
เนาะ ใช่ใช่เป็นยังนี่
อันนี้เออ
ฮะ จะเป็นยังว่าคือเป็นแพ
สงสัยจกหูจิรอเก่งบ่พี่น้องเนาะ
<laughs> ย่านแม่อยู่เนาะ
แม่ นจกหูจิรอเก่ง โดยโดยเอาให้แม่เพิ่นอาจัดแจงเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเนาะอ้าวบัดนี้เนาะกับเฮากับพ่อฮู้พ่อฮู้แล้วบัดนี้เนาะว่ามีหยังเนาะ
จ้าจ้า แม่แม่ว่าฮู้แล้วนะ
โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
นี่ก็อาบ่จิตเก็บเนาะมีดบาดนี้นะมีดก็
โดย
เออ
เดี๋ยวโอเคเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวเชียร์นะถามความรู้สึกของนะ
อ่าเฮาก็ อืมได้ฮู้ได้
แม่นแม่น
แม่กับนะ น้องๆเนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้อง
แม่แม่แม่
อ่าสิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถามเพิ่นนะว่าเพิ่นได้รับการช่วยเหลือเพิ่นได้เข้ากองได้จังได้ดีใจแฮงบ่ตื่นเต้นบ่เนาะอู้แต่สำหรับบาต้านี่เนาะตื่นเต้นอันยังไฟฉายบ่บัดนี้
แกะ
ไฟฉาย
เออ
โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดเบิ่งอยู่ห่ะ
นี่นี่
เอิดไผสิเป็นบัดนี้เฮ็ด
พี่แกะอันนี้ออก
ใช่
เอิบ
เพิ่น
ตึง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 
เป็นแกะมาได้
เอฟเฟกต์เนาะเพิ่นเนาะเสียงเสพเอฟเฟกต์
ใส่บ่บ่ต้องใส่อันอันแอปบ่ว่าตา
เออ แม่น โอ้เนาะ
เอาเพิ่นคือติดไว้ว่าซั่นเนาะ
มันไม่
แบบว่าเพื่ออาการกระทบกระทั่งเด้บ่เสีย
อ่า
อึ๊บบอต้าก็บ่เคยใช้
ของสำคัญมันต้องเนี้ยนะ
เฮ้ยอะ
จะเบิ่งรถเขาเสริงคำมันอยู่ไหน
อึ๊บ สิบ่
อ้าว มันจะเสียงข้ามไปยังไง
สิบ่เอาแก้วเห็นเพิ่นว่านี่ยอมแพ้แล้วผู้หนึงไปพี่น้อง
เออบ่ได้
คนที่สอง
อะไรก่อนก็ได้ได้
โดยคนที่สองเอ้า
เอามีดนะ
เบิ่งสิบทางที่ทอเคยเนาะพี่น้องเบิ่งอ่าบอต้าสิ
สุดท้ายก็เรามาลงที่วาต้าคือเก่าเนาะ
แม่ เด้อนี่บอต้านี่บ่ยากแกะพี่น้อง โอ้ย
มันบ่แม่นนะ
บ่แม่นบ่แม่น
คือเลยว่าฉันสิแนะนำคือแบบว่า
เออ
สาเหตุที่เพิ่นต้องติดนี่ว่ายันตัวนี้ไป
เอ
เดี๋ยวมันรูด
แม่นยันตัวนี้รูดไปเปิดแล้วเพิ่นเลยติดเมียนเนาะ
า เอา
แกะออก
บ่ยอมได้ผมแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ต้าเป็นผู้ชายต้องเฮ็ดให้ได้นะเนาะ
แม่น
ชาสิเอาเอาเขี้ยวเหี้ยนก็คือโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีดก็มีแหกแล้วนะ
โอ้เนาะมีก็มี
เนาะมีน้ำบ่จิตก็มีบ่เอาเนาะบ่ได้
ว่าจิตนี่อันตรายเลยว่าจิตนี่เด้อพกมีดเลยว่าจิตนี่โอ้ยบ่กล้าใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
แบบ
โอ้ย
เรียบร้อย
แบบแบบแบบที่สาเหตุที่พกมีดนี่ย้อนหยังบ่เจ้าจิตนี่
เนาะ
ขายลูกปลาบ่แซน
ขายลูกปลา
โอ้
เมื่อก่อนขายลูกปลาเนาะ
<laughs> ขายลูกปลา อ๋อว่าได้กับคนขายลูกปลาเพิ่นก็ได้พกมีดเมียนเนาะ
โดยโดยโดย
แม่นเมื่อก่อนน่ะขายลูกปลา
บ่ได้พูดบ่ได้ไปพ่นมาจี้ไผนะวะ
อ๋อ คนแต่ละอันน่ะอย่างเนาะสิว่าจังไดเนาะเฮ้ย
<laughs>
แต่ว่าคนแต่เงินในกระเป๋าอันพ่อแม่พี่น้องที่มาซื้อลูกปลาซอยเนาะ
เนาะ
เลยอ่าใช่เนาะ
โดยโดยโดย
เฮาก็สิได้ถามความรู้สึกของเพิ่นก่อนเนาะว่าต้าบัดนี้
โดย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 
โอเคเนาะพ่อเนาะตอนนี้เฮาก็ได้ ฮู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะว่ามีหยังนำแน่พ่อน้องเอ้ยก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะก็เป็นเครื่องใช้เครื่องซอยเนาะเป็นแฟบเป็นสบู่เป็นยาสีฟันพ่อน้องเอ้ยเนาะที่ทางอ่าโยครูเพิ่นฝากมามื้อนี้เนาะก็ดีอกดีใจนำครอบครัวของ แม่หลายหลายเนาะแม่เนาะ
โดย
โดยดีใจเนาะดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะล่ะเนาะเฮาก็ต่อไปเฮาก็สิลดค่าใช้จ่ายเนาะบ่ได้กันเนาะเฮาก็สิบ่ได้ซื้อเองอะนะ
โดย
โอ้ยก็ถือว่าดีอกดีใจหลายเนาะในมื้อนี้ที่ทางครูเพิ่นฝากมาให้พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้สิเป็นหยังเนาะล่ะเนี่ย
ครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำบ่ โอ้หลายอย่างอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเนาะก็ จังไดก็ให้ทางอันแม่เนาะขอบบุญขอบคุณแล้วก็อวยพรให้เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
โดย
ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางยาคูที่เพิ่นใจบุญช่วยขาน้อยเนาะขอให้เพิ่น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะปัดบ่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง
โดย
ขอให้เพิ่นจำเจริญเจริญไปเมื่อหน้าเนาะสาธุ
โดย ขอให้เพิ่นเจริญ อ่าขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในอ่าทางศีลทางธรรมเนาะว่าแล้วกันเนาะ
โดย
โดย อ่าแล้วก็ปลาหมึกนี่น้องลาสิเฮ็ดให้ได้กินเนาะ
เฮ็ดน้ำแจ่วมันกิน
เฮ็ดน้ำแจ่วแล้วก็เฮ็ดแบบใดอ่าต้มบ่หรือว่า
โลกโลกเอาแล้วก็ตำกินตำกินก็แซ่บ
ลวกบ่ ลวกเอาเนาะ อ๋อโดย <laughs> เคยกินอยู่แล้วว่าเคยกินจักเทื่อแล้ว
เอออยู่
เคยอยู่เนาะ
เคยไปกินน้ำมือ
บ่แม่นว่ากินแล้วก็โอ้แพ้เป็นตุ่มคันก็ดีเนาะ <laughs>
มันกุ้งจะเป็น
เอ่อ
ข้าวย่างตามหานไก่ซื่อๆก็ยังขิว้
โอ คันแบบปลาหมึกนี่บ่เป็นเนาะ โดยก็มื้อนี้อยากกินข้าวกับหยังเนาะ
โคแม่งอันแม่งขนุน
บ่แม่นขนุนบ่
ไปขุดตอนเช้านี่
เอ้าแม่นขนุนแบบเฮาขุดเอาหั่นบ่
มันก็นอนใหญ่
โดยแม่งขนุนใหญ่นั่นเด้
โอ้ใหญ่บ่ล่ะส่ำใดแล้ว
จับมือ
โต ถ้าบ่มือเลย
ว่า ส่ำนิ้วมือนี่
เอ่อขุดอยู่ไสเนาะแม่
อยู่ดง
อยู่โรงพุ
อยู่ดง โดย
อืม พอคือว่าแหละเนาะฝนตกอะเนาะแม่เนาะ
โดย
เริ่มได้อยู่ได้กินของอยู่ของกินก็เริ่มสิ อ่าหลายแล้วบ่ได้ก็เนาะ
โดย
อากาศร้อนแน่มื้อนี้ก็
<laughs>
<laughs> โอ้โดย อากาศร้อนคือจังฝนสิตกนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้อแลงฝนตกแห้งนะคะว่า
อ่าเสียงก็เสียงก็สิแหบๆแหน่จักหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าทางบ่แสนก็เป็นหวัดเนาะมื้อนี้ก็ได้เป็นหวัดกำลังอันลุกแต่ไข้แล้วบ่แสนก็ <laughs> แล้วลุกแต่ไข้เด้เฮานะเมื่อวานนี้ยังแบบเมายาอยู่ว่ากินยาเป็นจังได๋ใช่ไหมเรื่องอ่าอากาศของแม่ตอนนี้เนาะ
โอ้แม่ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเนาะแม่เนาะ
ดีขึ้นแล้วบ่ได้เจ็บหลายมื้อบ่ได้บ่มีความเจ็บแล้ว
อ๋อคือปกติแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ปกติแล้วแต่กินหายาอยู่แต่บ่บ่ทันป้า
พอไปเอิ้นออกมา
เฮ้อเป็นหยังเนาะมาบ่
ไปเอิ้นเอามา
อ้าวมันคือคือคือสิไปนำกันซั่นเนาะแม่
มาแล่นนำหลังเขาแล้วเขาฮ้องให้เอามาไว้ให้เขายันรถเหยียบ้
โอ มาแม่เองบ่
มาเขาเจ้าเอง แต่เขาว่าเขาเคยใช้
อ๋อเพิ่นเคยใช้บ่
เลย
โอ้โดยโดยก็ยังเหลือแต่เรื่องหลังคาเรือนพ่อพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะอ่ามามื้อนั้นก็ว่าสิได้ถามช่างปรึกษากับช่างเพิ่นก็ <laughs> ก็ยังบ่ได้คือเก่าพี่น้องฝนตกเนาะมื้อนั้นก็ได้ฝนตกก็ยังบ่ได้คุยกับเพิ่นเลยเดี๋ยวมื้อนี้เราใส่เข้ามาก็คือสิถ้าว่าฝนบ่ตกละทางนี่ก็คือสิได้คุยกันอยู่ดอกเนาะน้ำได้จ้ะ
ห้องน้ำเข้าไปใช้แล้ว
ใช้แล้วบ่
โดย
อ๋อใช้ดีบ่
ใช้ดีอยู่
เป็นจั่งใดล่ะ
เขาบ่เจาะท่อบ่น้ำออกให้
เอ้า
<laughs> คือสิมันเขาลืม
บอนบอนเวลาเราล้างตีนน้ำมันอ่างไว้อยู่มีแต่ดอนเอาทางประตู
อ๋อแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ
หู้หู้น้ำไหลมันบ่ออก
อ๋อแบบว่าเพิ่นแบบว่าเพิ่นเฮ็ดให้น้ำอ่าไหลออกมาทางหน้าทางหน้าประตูพี่
มันเปื้อน
โดย
อ๋อเพิ่นโอ้แบบว่าเราต้องขันทั้งประตูเม่นแล้วก็เราเจาะรูน้ำออกต่างหากเนาะ
โดย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้มันไหลลงมาหน้าประตูมันก็เปื้อนติเนาะ
โดย โดย
โดย
โอ้ยเนาะเอาไปเนาะเอ้ยว่าแสงก็ลืมสังเกตเบิ่งเนาะมื้อนั้นก็
ก็ลืมคือกันจะท้าว่าเข้าไปซ้ายว่าเออว่าเร็วเบิ่งบ่มันบ่มี
โอ้ เนาะ เพิ่นเฮ็ดแบบว่าล้นมาทางหน้าประตูมันก็เปื้อนคือว่าแหละเนาะ
โดย โดยมันก็เย็บน้ำเปิ้นคือเก่า
อ๋อน้ำเราใช้ไปแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องลงไปอีกต่างหากเนาะ
โดย
โอ้โดยบ่เป็นหยังเดี๋ยวทางว่าแสนสิบอกเพิ่นใหม่เนาะโอเคจ้ะเนาะจั่งใดบ่แสนก็สิได้อ่าบ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็ที่มีแต่ว่า
โดย
เอาเครื่องมามอบให้กับทางแม่เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจหลายนำเพิ่นเนาะจั่งใดก็ให้ทางอันน้องเพิ่นไปนี่เนาะเฮ็ดปลาหมึกกินก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคจั่งใดเราก็สิได้อ่ากลับมาเด้อบัดนี้เด้อให้โชคดีอยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อ
โดย
โอ้ย
โดย
โดย
อยู่ดีมีแห้งคือเดียว
โดยอ่าอยู่ดีมีแรงคือเรียนคือแบบใดเนาะนี่
คือกัน
คือกัน
อ๋อ <laughs> โอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวเนาะขอบคุณขอบใจหลายเด้อ
โดย
โดยอ่าทางบ้านก็สิได้ขอตัวกลับเด้อบัดนี้เด้อแม่เด้อ
โดย
โดยอ่าสบายดีเด้อล่ะเด้อสบายดี
สบายด
สบายด
สบายีดีแม่
ี
โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาแสงก็ได้มอบเครื่องของให้กับทางน้องหลาน้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกาก็เลยก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณยาครูอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็อยู่จังหวัดพังงาก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณหลายหลายเด้อเนาะขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองทางศีลทางธรรมเนาะสาธุขอขอบคุณขอบใจหลายหลายเนาะที่ช่วยเหลือครอบครัวของน้องหลาน้อยเพิ่นเนาะกามื้อนี้ว่าซั่นก็ได้ซื้ออันปลาหมึกพร้อมเนาะเห็นว่ามื้อนั้นเพิ่นอยากกินปลาหมึกน้ำแน่พ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ว่าซั่นก็ได้ซื้อปลาหมึกมาให้เพิ่นอ่าสองโลเนาะก็ดีอกดีใจนำน้องหลาน้อยเพิ่นหลายหลายเนาะเป็นอ่าเครื่องของก็มีอันอ่าเป็นยาสีฟันและก็เครื่องใช้ของซอยเนาะที่ทางอันยาคูเพิ่นฝากมาให้กับทางครอบครัวของน้องหลาน้อยในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าอ่าลดค่าใช้จ่ายกับครอบครัวของเพิ่นเพิ่นก็เป็นเครื่องใช้ของซอยในครอบครัวเพิ่นซานนี่แหละพ่อน้องเนาะเป็นแฟบสบู่ยาสีฟันพ่อน้องเนาะก็ดีอกดีใจนำหลายหลายเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าซั่นก็สิได้เดินทางกลับเลยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะก็ตอนนี้ก็อ่าฝนสิตกแล้วแหละพ่อน้องเนาะกลับมาบ้านของน้องหลาน้อยก็ฝนก็สิตกคือเก่าเนาะ <laughs> อ่าโอเคเนาะจังใดก็บ่แสนก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุทุกคนเด้อสาธุ กาสำหรับคลิปนี้ว่าแสนก็ใช้กล่าวคำว่าสบายดี